สบายดีตอนสาทุคนหมอกคืองามว่ะูถึงว่ามันจบเป็นทะเลหมอกแต่วันเป็นหมอกอันนี้คืองามแห่งคน็นไงเมื่อกี้ค่อยตั้งกล่องไว้ว่าใส่กล่องไทยแล้วเบิงเห็นน้ำหมอกไหลแล้วมันว่เห็นไหลตอนนี้น้ำหมอกก็เหลื่อมไหลแล้วนี่เบิ่งนน้ำหมอกก็เหลื่อมไหลแล้วนี่อันนี้ค่อยสางแล้วเมื่อวานแต่ว่าก็ยังบ่สรชจสมบูรณ์ดอกอะไรจักหน่อยค่อยสิแปรงให้มันแล้วเพราะว่ามือวนมันมืดก่อนเบิ่งอู้ยเบิ่งมีแต่น้ำหมอกมันสีเย็บไปจังไรวะถือเกือบขึ้นไปเหมือนกันอน เกือบกะเปียกน้ำโอ้ยบอกอกีทุกคนนี่มันนี้เอาใหม่มาแนบจังสิเหล่ากระแล้วเลยเดิยังไงอือเย็นตีตะคักเลยน้ำหมอกไหลไหมโคตเย็นเนี่ยคนพอไหวแล้วเย็นเย็นแล้วว่าไม่ทุกคนนี่ชีนอนกินลมชมวิวหลายคนก็ถามว่าเจ้าเบ็ดลังค่าใส่ว่ามันชีให้ไทยใหม่อยู่โดนก็คือ ใจว่าคั้นแรหลังค่าใส่มันสิบังวิวบ่งามก็เลยตัดสินใจ่าบ่ต้องให้ลังค่าดอกให้จังสิก็ได้แล้วมันก็โอเคแล้วมันงามแล้วว่าคั้นแรหลังค่าใส่แล้วมันสิบังวิวทางหลังสิบ่งามถ้าว่าวันนี้หอมบอสวยก็ห่มทุกคนบ่ค่อยมีแดดในบันนี้มันจะต้นไม้นี้ก็คือต้นมะหงชนี่ก็คือต้นมะแฟนแล้วก็ต้นดอกปีบแล้วก็ต้นดอกมาลีนใหม่อย่างประมาณนี้นะแล้วมันก็คือบ่ค่อยมีแดดได้อยู่นี่นะแต่ละมือคือแบบว่าจะห่มหมดมือเลยทุกคนแดดก็แดดในเรียซื่อ แล้วก็คือบอลชมวิวเฮาก็คือคักแห้งเลยด้วยแหละทุกคนนี่โอ้ยขึ้นไปหนังอีกแค่นึงมัน <c> ห <oughs> นาวมันโคตรเย็นอ่ะทุกคนมาคันว่ามันบ่มีน้ำหมอกนี่เฮาหนังนอยู่นี่โอ้ยโคตรคักสุกทุกคนหนังอันกินกาแฟามื้อเช้านู่นนี่นั่นเดี๋ยวตั้งกล่องเอาก็ได้ว่ะโอ้หูพุงแม่น้ำหมอกโคตรงามเลยน้ำหมอกกำลังไหลเปนหลงหนามไปโอ้เมื่อกี้ใครตั้งกล่องแล้วน้ำหมอกเราบ่ไหลตอนนี้น้ำหมอกไหลโคตรไวเลยเดี๋ยวจักหน่อยตั้งกล่องอีกอันจอยมีอัน ขันจอยมีศาสตูทุกคนจอยจะเอาอันผ้าห่มมานอนอยู่นี่แล้วกะตอนสามเนี่ยโคจะดีบรรยากาศดีจังสิหนะ่ะแต่ว่าจอยผมมีศาสตูนะมื่อหน้าจอยสิไปซื้อศาสตูอันอื่นก่อนว้าวหมาะหลายแห้งตอนนี้จอยอยังบปนึ่งข่าวแล้วกัยังบปล้างหน้าเลยตื่นสามมาจอดกะเกือบเกือบไก่แล้วกะให้อาหารตรลลัวหมูแหละแต่ว่ายังบัทันได้ล้างหน้าแล้วกัยังบัทันได้นึ่งข่าวจะด้แล้วก็ตื่นมาแต่เสาร์เลยเพียงแต่ว่าจอยอ่า บวัเวเห็ดสุดๆนะทุกคนมันคิอข้ามคือขันเพราะว่าหยับมาหนังอีกน,นะสิพราะ <c oughs> ว่าวากินข้าวแล้วก็ไปไปใส่มุนอนีจอดบัวถ่ายได้วคิดจะเมื่อยแห้งถ่ายมวนหมดมือมือจนตนนันยังแข็งหมดเลยมือนะคือแบบว่ามือแข็งหมดเลยตอนนี้ <c oughs> ทุกคนว่างามว่าแบบนี้นะ คอมเมนต์บอกกันในเลยว่างามบอทุกคนมันดีแห้งนะบรรยากาศโคตรดีตอนแรกจอยก็คิดว่าคนรับคือว่าสิเอจอยเฮ็ดมาแก่สวยงามวันไดนแล้วก็สิเป็นที่น้อยๆแบบพอเฮ็ดแล้วพ่กทุกคนเหมือนกับยิ้มเลมันคือหวังงามไปจังได๋บ่บุญนะแต่พอสายตาของเฮาเด้อเฮาเฮ็ดเองแล้วเฮาเบิ่งเองเฮาก็รู้สึกว่ามันงามแนี่มื้วนค่อยเบิ่งมันตอนตอนตอนแรกมื้วนมันคือส่ยงามจักหน่อยนี่ชนใหม่นี่มันก็ยาวจังสิแต่ว่ายาวกระยามันบ่เป็นหยังเพราะว่า มันยาวไปโลดแต่ว <one> ่าสำหรับเบินแล้วก็ขึ้นอร่ยแลเบินจะขึงามแล้วโอเคแล้วนี่ทุกคนก็สิประมาณนี้แหละเบิรีนยังห้ปล่อวดควายมาเส้นแต่ตควายย่างนป็นกลางมาแห้งสิงามอีกแบบหนึ่งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวัรักบายบาย